สว.เปิดซักฟอก รัฐบาลส่อสะดุด หลายก๊ก-ขาดเอกภาพ หวังอำนาจ ชักเริ่มจะไม่แน่เสียแล้ว สำหรับการเปิดอภิปรายรัฐบาลโดยไม่ลงมติของวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 153 ภายหลังจากมีความเคลื่อนไหวในการรวบรวมรายชื่อเพื่อให้ได้1 ใน 3 จากสว.ทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ หรือ 84 คนจากทั้งหมด 250 คน เพื่อให้เข้าเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญ อาจจะไปไม่ถึงฝัน เนื่องจากสว.ขณะนี้เกิดการแบ่งกลุ่มก้อนกันอย่างชัดเจน โดยกลุ่มสว.กำลังแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ซึ่งนายวันชัย สอนศิริ สว.และในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนออกมายอมรับเองว่า เสียงของสว.ต่อเรื่องนี้ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควร แบ่งเป็นกลุ่มที่ 1 สว.ที่มีความพร้อมจะอภิปรายรัฐบาล กลุ่มที่ 2 สว.ที่ไม่เห็นด้วยกับการขอเปิดอภิปรายอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากมองเห็นว่ารัฐบาลเพิ่งเข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศ และกลุ่มที่ 3 สว.ที่ยังคงสงวนท่าที ไม่สนับสนุนและไม่คัดค้าน การแตกเหล่าแตกกอของสว.ที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ถือว่ามีนัยทางการเมืองพอสมควร และเริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่การโหวตเลือกนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งปรากฏว่ามีสว.ไม่เห็นชอบ 13 เสียง และงดออกเสียง 68 เสียง โดยมีสว.ที่สนับสนุนนายเศรษฐาครั้งนั้น 152 คน และถ้ามองลึกลงไปในรายละเอียด ก็จะพบว่าสว.ทั้ง 13 เสียงและ 68 เสียง ส่วนใหญ่เป็นสว.ที่อยู่ในกลุ่มเครือข่ายของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ และมีจุดยืนต่อต้านระบอบทักษิณมาโดยตลอด สว.ในกลุ่มนี้เองที่เป็นตัวตั้งตัวตีที่จะขอเปิดอภิปรายรัฐบาล โดยพุ่งเป้าไปที่นายเศรษฐาโดยตรงเป็นหลัก ไม่ใช่การอภิปรายถล่มรัฐบาลในภาพรวม ซึ่งที่ผ่านมาสว.ในกลุ่มนี้มักจะแสดงออกถึงความไม่พอใจในนโยบายของรัฐบาลหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นโครงการเงินดิจิทัล ที่เห็นว่าเป็นนโยบายประชานิยม ซึ่งจะเข้ามาทำลายระบบวินัยการเงินการคลัง ซึ่งเป็นหลักการที่สว.หลายคนเมื่อครั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช.วางรากฐานเอาไว้ ผ่านการยกมือสนับสนุนพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พุทธศักราช 2561 จึงไม่ยอมที่จะให้นโยบายประชานิยมของพรรคเพื่อไทยเข้ามาเขย่าหลักการดังกล่าว หรือจะเป็นทีท่าของรัฐบาลที่วางเฉยต่อการให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียังได้สิทธิ์รักษาตัวนอกโรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์เกิน 120 วัน โดยไม่ออกมาชี้แจงให้สาธารณะคลายความสงสัย ว่าเหตุใดอดีตนายกทักษิณถึงมีสิทธิ์เหนือกว่านักโทษคนอื่น ดังนั้นหากจะมองว่าสวกลุ่มนี้ที่ออกมาพยายามรวบรวมรายชื่อเพื่อขอเปิดอภิปรายรัฐบาลนั้น คงต้องการหวังผลในทางการเมือง และดิสเครดิตนายเศรษฐาอยู่ไม่น้อย ขณะที่เมื่อมองไปยังความเคลื่อนไหวของกลุ่มสวที่ไม่เห็นด้วยกับการเปิดอภิปรายนั้น ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะไม่ต้องการสร้างศัตรูในทางการเมือง ต้องไม่ลืมไปว่าสวชุดปัจจุบันกำลังจะดำรงตำแหน่งครบ 5 ปี และหมดวาระลงในเดือนพฤษภาคมนี้ ที่สำคัญรัฐธรรมนูญยังห้ามไม่ให้สวชุดนี้กลับเข้ามาเป็นสวอีก จึงต้องหันไปสู่สนามเลือกตั้งสสแทน ด้วยเหตุนี้สวจำนวนไม่น้อยจึงต้องการแต่งตัวและเตรียมตัวเพื่อให้พร้อมกับการเลือกตั้งสสที่จะเกิดขึ้นอย่างช้าที่สุดในปี 2570 โดยรัฐธรรมนูญกำหนดให้ผู้สมัครสสที่เคยเป็นอดีตสวจะต้องพ้นจากตำแหน่งสวมาแล้วเกิน 2 ปี เท่ากับว่าถ้าสวหมดวาระในปีนี้ เก็บเนื้อเก็บตัวอีก 2 ปี ก็สามารถสวมเสื้อพรรคการเมืองไปสมัครสสได้ เว้นเสียแต่จะมีเหตุอะไรที่ทำให้นายเศรษฐาต้องยุบสภาเสียก่อน การสร้างศัตรูกับพรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลย่อมไม่เป็นผลดีกับตัวสวที่ยังกระหายโอกาสในทางการเมือง ทางเลือกที่เหมาะสมในเวลานี้คือการอยู่ให้เป็นและเล่นไปตามกระแส จึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงไม่ลงชื่อเพื่อขอเปิดการอภิปรายรัฐบาลแม้ว่าจะไม่มีการลงมติก็ตาม เมื่อมองในภาพรวมของช่วงท้ายปลายวาระการดำรงตำแหน่งของสวชุดนี้แล้ว ต้องยอมรับว่าแทบจะไม่เหลือไว้ซึ่งความเป็นสภาของผู้ทรงคุณวุฒิเลยแม้แต่น้อย เพราะทุกย่างก้าวของสวไม่ว่าจะไปทางไหนก็ล้วนแล้วแต่เป็นการทำเพื่อหวังผลในทางการเมืองแทบทั้งสิ้น เรียกได้ว่ามิอาจเป็นที่พึ่งได้อีกต่อไป แล้วก็คงไม่ผิดไปจากความจริงแต่อย่างใด